สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับใจซังหวยพารวยคือเก่าเด้อค่ะ สวัสดีทั้ง FC เก่า FC ใหม่ด้วยนะคะวันนี้ใจสิพาพี่น้องมาคำนวณ แนวทางหวยฮานอยของวันที่ 5 กันยา 64 ค่ะพี่น้องค่ะ มาคำนวณนำกันเลยค่ะ ก่อนที่ไปคำนวณเนาะค่ะเนาะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ก่อนไปคำนวณเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งของวันที่ 4 กันยาก่อนค่ะพี่น้อง เขาบ่เนาะค่ะเนาะ วันที่ 4 กันยานะคะ จะให้เด่นเฉพาะกิจนะพี่น้อง 9 กับ 8 เนาะค่ะเนาะ บน 7 9 6 พี่น้อง เข้าตัวกลับค่ะ 69 เนาะ เข้า 96 ค่ะพี่น้อง ล่าง 28 นะคะ เด่น 9 กับ 8 พี่น้อง เข้าทั้ง 2 ค่ะ เด่นพิเศษนะคะ ให้ 4 กับ 3 พี่น้อง เข้า 3 ค่ะ เด่นปกติบ่เข้าค่ะพี่น้อง มาเข้า 55 เนาะพี่น้องเนาะ เด่น VIP 9 กับ 8 ค่ะพี่น้อง เข้าถึง 2 ค่ะ เข้าถึง 9 ถึง 8 ค่ะพี่น้อง ตัวเด่นเนาะค่ะเนาะ เจาะเด่นนะคะ วิ่งลูดค่ะพี่น้อง รวมเด่นวันนี้นะคะ 4 และ 3 เข้า 3 เข้าพิเศษค่ะพี่น้อง มา 4 มาเข้า VIP ค่ะพี่น้อง เด่นรวมนะคะ อันนี้คือเด่นรวมพี่น้อง อันนี้คือเด่นแยกเนาะค่ะเนาะ ถ้าพี่น้องบ่อยากจับคู่ข้างบนพี่น้องก็มาเจาะตัวเด่นเลยก็ได้ค่ะ บางคนเพิ่นก็สิมาเจาะแต่ตัวเด่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ มาคำนวณของวันที่ 5 กันยาไปนำกันค่ะพี่น้อง 4 ตัวบนเหมือนเดิมค่ะพี่น้องค่ะ 4 ตัวบนนะคะ ลืมเขียนค่ะพี่น้อง 4 ตัวบนของปกติพิเศษ VIP คือเก่าค่ะพี่น้อง เอามาบวกกันค่ะ เอาของวันที่ 4 กันยาเด้อพี่น้องเด้อ 9 บวก 8 บวก 5 บวก 5 บวก 6 บวก 3 บวก 1 บวก 4 บวก 9 บวก 2 นะคะ 0 ใจบ่ออกมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ได้ 52 ค่ะพี่น้อง 52 ถอย 51 เพิ่ม 53 ถ้าพี่น้องอยากได้ 3 ตัวไปเล่น 3 ตัวหน้าและ 3 ตัวหลังพี่น้องก็เอา 5 ใส่น้ำ เอา 5 ใส่ไว้ข้างหน้าเด้อค่ะ อันนี้ใจประหยัดพื้นที่เนาะค่ะบ่เอามาเนาะพี่น้องเนาะก็สิเอามาแต่ 2 ตัวหลังค่ะ 11 ถึง 19 ค่ะ 11 12 13 14 15 16 17 18 19 21 22 23 24 25 26 27 28 29 31 32 33 34 35 36 37 38 39ค่ะพี่น้อง มาหาความน่าจะเป็นนำกันค่ะพี่น้องคะความน่าจะเป็นนะคะจะสิได้หยังเนาะค่ะ11ฮอด19เนาะพี่น้องเนาะใจมัก13 15 17ค่ะพี่น้องอันนี้ใจมักเนาะค่ะมักบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ52 52กับ25ก็ตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะ23ใจมัก23กับ29ค่ะพี่น้อง29 31ถึง39นะคะเจมัก35ค่ะ35 53นะพี่น้อง35นะคะแล้วก็33 33พี่น้อง33 23ก็ตัวเดียวกันเนาะพี่น้องมักหนึ่งกะมาหนึ่งได้เด้อค่ะบ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะแล้วแต่ไผมักค่ะพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมมาเบิ่งมาเจาะตัวเด่นพี่น้องตัวเด่นเน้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 นค่ะเด่นเฉพาะกิจนะคะวันนี้จะให้3กับ2พี่น้องตัวเด่นเน้นๆนะคะเด้อเด่นพิเศษนะคะ0กับ9ค่ะพี่น้องเด่นปกติ7 6เด่น VIP 5 4เด่นรวมค่ะพี่น้องเด่นรวมนะคะเด่นรวมของทุกนอยนะคะ5กับ4คือเก่าพี่น้องเด่นรวมเนาะค่ะตัวเดียวกันกับเด่น VIP เนาะค่ะเนาะมาในตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องทันบ่ค่ะบ่ทันก็แคปไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะแคปไว้เนาะค่ะเนาะถ้ามักใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ใจนำแน่เนาะค่ะเนาะถ้าบ่มักก็เลื่อนผ่านเนาะค่ะพี่น้องบ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะต่างคนต่างมักบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะสถิติก็มีเข้ามีหลุดทุกมื้อค่ะมีเข้ามีหลุดทุกๆวันนะคะใจก็เป็นแค่แนวทางในการหาตัวเลขนะคะคิดหาความน่าจะเป็นค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ใจก็สิเอาไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ